ภูมิใจมากเป็นเห็ดผึ้งหมวกแดงที่เราเพาะขึ้นมาจากป่าธรรมชาติของคุณแรมโบ้นะจ๊ะ โห อวบอ้วนอวบอ้วนเหมือนคนเพาะคนปลูกเลยจ้าเหมือนเจ้าของป่าเลยจ้า สวัสดีจ้ามาพบกันอีกแล้วจะมาเปิดคลิปกันที่แอปเปิลนะคะวันนี้ได้เก็บแอปเปิลก็เก็บเยอะนะคะ เพื่อที่จะเอาไปไว้ในชั้นใต้ดินถนอมไว้กินนอกเหนือฤดูกาลนะคะคุณแรมโบ้กำลังจะเอาไปไว้ในชั้นใต้ดินนะคะ ในส่วนนี้หอมก็จะทำการฝานด้วยเครื่องแล้วก็อบเหมือนเดิมนะคะแล้วก็อันนี้เราจะเอาไป ให้สัตว์ป่าให้หมูป่าค่ะ เก้งกวางที่เขากินในป่าจะขึ้นไปป่าของคุณแรมโบ้นะคะเพื่อนำเอาเชื้อเห็ดที่เรา เอ่อเห็ดแก่ตัดขาเห็ดแล้วก็แช่น้ำเอาไว้อย่างนี้นะเพื่อเอาไปลงในผืนป่า มันก็จะมีสปอร์ เอ่อเพื่อเป็นเชื้อในปีต่อไปนะคะคุณแรมโบ้กำลังจะช่วยยกจ้ะ คานดู อ่ะไงครับ ฮะ ไงครับ จะตามพ่อลงไปชั้นใต้ดินเหรอ ฮะ หนาวจ้ะพี่น้องสิบองศาจ้ะ จะเข้าป่าไหวหรือเปล่าเนาะ จ้านี่เลยกระปุกลุกขนเชื้อเห็ดแล้วก็แอปเปิลขึ้นมาป่าด้านบนแล้วนะคะ มาดูกันจ้า นี่นะคะ กระปุกลูกนำเชื้อเห็ด แล้วก็แอปเปิล มาหว่านให้สัตว์นะคะตะกร้าเตรียมพร้อมนะคะเผื่อจะมีเห็ดจ้ะ หาตอนนี้ก็จะ เอาแอปเปิลแล้วก็เชื้อเห็ดลงไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าถ้ามีเห็ดเราจะเก็บเห็ดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย เอาเชื้อลงจ้ะไม่งั้นเดี๋ยวมันมีกลิ่นเนาะถ้า ถ้ามีเห็ดจ้ะ เดี๋ยวเก็บไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเดินดูเห็ดกันก่อนจ้า อ่าตรงนี้ก็จะเป็นเห็ดดำนะคะ หรือว่า พรัดขั้นตะละแล้วนะคะ ที่น้องออรอนแล้วก็ แม่สามีเขามา วันก่อนนะในมุมนี้จ้ะ คุณแรมโบ้บอกว่า ก็ตามใจ <laughs> ถ้าเยอะก็เก็บจ้ะ แต่ว่าหอมคิดว่ายังไม่เก็บ นะคะนี่นะคะ นี่จ้ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เห็ดดำ นี่นะคะ นะคะ เขาก็จะคล้ายๆกับใบไม้ มันก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่าใน ในช่วงฤดูหนึ่ง มันจะเห็นชัดจ้ะ อันนี้ก็เอาเก็บไว้ก่อนนะคะ เนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็ นี่นะคะ เห็ดดำ ดอกเขาก็สวยเหมือนกันค่ะ ก็ปล่อยไว้นี้แหละ ถ้ามันแก่ไปก็ให้มันเป็นเชื้อเป็นแนวต่อไปเนาะ เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องขึ้นไปดูด้านบนว่า เห็ดผึ้งหวานมาหรือยังที่เราเอาเชื้อมาเพาะไว้ในทุกๆปีนะคะ อากาศเย็นละ สิบองศาแล้วอยู่ในป่านะจ๊ะ เสียงก็เริ่มเปลี่ยน ตรง ใต้ต้นสนนี่ก็ จะมีเอ่อ เห็ดขึ้นเหมือนกันนะ จะเป็นพวกเห็ด หนังไก่ค่ะ จ้ะนี่นะคะ เป็นเห็ดหนังไก่ค่ะ แต่เขาก็มาดอกไม่ค่อยสวยหรอก เป็นสีน้ำตาลนี่นะคะ แล้วก็ขึ้นตามธรรมชาติ แล้วก็ตามตลิ่งนะ ถ้าดูดีๆก็จะมี จะมีเห็ดดำค่ะ เนี่ย เนี่ย แบบเนี้ยค่ะ นะคะ พวกนี้ค่ะ เห็นแค่นี้ก็ภูมิใจแล้ว นี่ก็เป็นเห็ดเหลืองนะ ก็ไม่เก็บค่ะ ดอกเล็กๆน้อยๆ พอได้ชื่นชม ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วจ้ะ ปลูกลูกจอดไว้ ท้ายป่านู้นนะคะ ผมก็จะพาพี่น้องเดินมาดูตรงจุดที่มันเคยมีเห็ดมันปูนะคะ อันนี้ก็ดอกใหญ่อยู่นะ ดอกใหญ่แบบนี้เก็บเนาะ เก็บจ้ะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไป ด้านบนนะคะ นี่ก็ตรงที่คุณแรมโบ้เข้ามาทำความสะอาด กิ่งสนเอาไว้นะคะ มันเป็นถิ่นหมูป่าค่ะ สมัยเก่าแก่เขาก็จะมี คอกอลูมิเนียมเนี่ยมากั้น ต้อนหมูนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาขึ้นไป ด้านบนป่ากันจ้ะ หอมไม่แน่ใจนะ ว่า เห็ดผึ้งจะมาหรือยังจ้ะ นู่นเลยขึ้นไปด้านนู้นละค่ะ แดดจ้ะ แสงแดดดีมากพี่น้อง โอ้ โห ว้าย ปาติโต ปาติโตสเตนซบพี่น้องเห็ดผึ้งหมวกแดง โอ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา สองดอกสองดอก อันนี้ เป็นเห็ดที่เราเพาะนะ นี่ แล้วดูค่ะพี่น้องนี่อ้าวใช่ไหมเนี่ยโอ้ยบ่แมนบ่แมน โอ้ย นี่เลยจ้าพี่น้องจ้า เก็บภาพก่อนเก็บภาพก่อน นี่จ้า เดี๋ยวเราจะเดินหารอบๆนะพี่น้องจ้าแล้วก็เดี๋ยวจะพาเก็บเห็ดเหลืองด้วยเพราะว่าแอบเห็นอยู่แล้วเราก็เลยตรงดิ่งมาที่ เอ่อ ป่าที่เราเพาะเห็ดผึ้งหวานจ้า สุดยอดสุดยอด ภูมิใจมากเป็นเห็ดผึ้งหมวกแดงที่เราเพาะขึ้นมาจากป่าธรรมชาติของคุณแรมโบ้นะจ๊ะ โห อวบอ้วนอวบอ้วนเหมือนคนเพาะคนปลูกเลยจ้าเหมือนเจ้าของป่าเลยจ้า โอ้ย เดี๋ยวเรามา ปอกตรงนี้ก่อน ขูดออกก่อนเนาะ เพราะว่ายังไงมันก็จะเปื้อนอยู่ดีแหละ แล้วค่อยไปแต่งใหม่ อวบอ้วนมากอวบอ้วนมาก โอ้ยสุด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  แล้วเดี๋ยวจะพาขึ้นไปด้านบน อยากจะเอาขาเขาไว้แถวแถวนี้มากกว่าจ้ะ อันนี้ขาชุ่มๆเดี๋ยวค่อยว่ากันจ้ะ ถึงยังไงก็เออรู้ว่ามาแถวแถวนี้คุณแรมโบ้ก็จะมาจอด เอ ที วี เอาเชื้อมา ล้นถุงล้นถังมันก็จะล้นอยู่แถวเนี้ยนะ โห ใครเปิดเพลงดังแท้ เสียงดังก้องป่าเลย เออ จริงๆด้วย ที่บ้านคุณคิตเตอร์ โอ้ย แม่มดน้อยจ้า ดอกสวยดอกสวย บลูดซบนะคะหรือว่าเห็ดผึ้งเลือดจ้ะ อันนี้กรอบกรุบๆนะคะ เวลาปอกเขาก็จะสีช้ำๆจ้ะ ต้มทิ้งน้ำแล้วก็จะออก สีนวลนวลครีมครีม อร่อยจะอร่อย อู้ลมแรง โอ้ยลมแรง คือเสียวแท้ คุณเรมโบก็บอก คุณเรมโบก็บอกอย่าไปนานนะ มุมนี้ที่โทเบกา ออรอนกูกันอยู่พี่น้องจ้า ดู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  ดูค่ะ อ่ะ เฮ้ย หู นิ่มจ้ะ โอ้ยอ่ะอ่ะ เอาไว้เอาไว้โอ้ยอย่างน้อยก็ มอสเขียวอยู่นะ มอสเขียวอยู่นะ โอ้ย อือ เอาไว้เป็นเชื้อเป็นแนวต่อ โอ้โห เห็ดหน้าผาน้อยของเรา มาสวยไหมลูก สเตนซบนะคะ เห็ดผึ้งหมวกแดงกิ่งลงเขาก็เลาะ ว้ายงามคักงามคัก ปิดไว้ มาน้อยเกินลูกเอ๋ย สามสี่ดอก เอฟ ซี ไม่ปลื้มแน่ พอโบก็เรียกเดี๋ยวก็ลงเขา เอาเชื้อเห็ดลงก็ เข้าบ้านอุ้ยหวาม เฮ้ยงามคักเด้นี่ โอ้โห โดนทากกิน แทบจะไม่เหลือสปอร์เลย แอบมีแอบมี แม่น้องอรอนหยุมหยุมอยู่บนนั้นนะ เก็บกลุ่มนี้ก็จะเดินลงไปเอาเชื้อเห็ด ลงนะน้อง ลมแรงได้ยินไหมคะ มันมันหนาวนะหนาวแล้วมันเหงาอะจ้ะ ริมริมใต้สนใต้ต้นสนที่พี่โบมา ทำความสะอาด อู้ หนาวเย็นถึงก้นบึ้ง เห็ดผึ้งหวานก็คงจะ มีเท่าที่เห็นนั่นละมั้งคะ โอ้ยหนาวพี่น้องจ๋า คุณเลมโบบอกว่ากลับบ้านยังมันอากาศเย็นจ้ะจ้าพี่น้องจ๋า ลงมาตีนเขาแล้ว ได้เห็ดแล้ว เราก็จะเอาเชื้อมาลงละทีนี้จ้ะ แบบนี้เลยนะคะนี่เห็นไหมคะนี่เชื้อลุงเชื้อราจ้ะใบไม้ที่มันทับถมกันอยู่นะคะ นำลงไปราดเลย ทำแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดเห็ดขึ้นมา มอสนะคะ นี่เห็นไหมคะนี่เชื้อราจ้ะ ที่มันเกิดเห็ดนั่นแหละ ใส่ลงไปเลยค่ะ ราดลงไปเลย ใต้ต้นสนนี้นะคะนี่นะ แบบนี้จ้ะ เราจะดูนุ่มๆแบบนี้นะคะ เราใส่ลงไปเลย นี่ค่ะเห็นไหมคะ เชื้อเห็ดผงเห็ดผึ้ง เราทำมาสี่ห้าปีแล้วนะพี่น้อง เราไม่เลือกใส่ทั้งดอกเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหมูป่าก็เอาสปอร์ไปกินไปกัดจ้ะ นี่ในส่วนที่ เราจะต้อง เป็นเชื้อเป็นแนวในปีต่อไป เหนื่อยอยู่แล้วก็เหม็นอยู่ <laughs> แต่เพื่อ เชื้อเห็ดเขาจะได้ ทำงาน ออกลูกออกหลานในปีต่อไปจ้ะจากนี้ก็จะเอาแอปเปิลไป เทในป่าจ้ะ เพื่อแถวนี้แหละ เพื่อ เขา จะเปลี่ยนรสชาติจากเห็ดมากินผลไม้จ้ะ แบ่งกันนะคะ แบ่งกันจ้ะ <laughs> เอาผลไม้ในบ้านมาแลกเห็ดในป่านะคะ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ทุกปีนะคะไม่ได้สร้างภาพค่ะ แต่สร้าง เรื่องจริงวิถีชีวิตจริง เพราะว่าสัตว์เขาก็จะได้กินค่ะ นกหนูปูปีก <laughs> แมลง ก็ได้กินเนาะ ถ้าหมูป่าเขากิน เอ่อ แอปเปิ้ล อย่างน้อยเขาก็คงจะเหลือเห็ดไว้ให้เราสักดอกสองดอกจ้า ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า <laughs> ความดีนี่ขายดีจริงๆคุณแรมโบ้เรียกกลับบ้านเพราะว่าแกบอกว่าเดี๋ยวฝนจะตกแล้วมืดครึ้มมา มาถึงบ้านแล้วจ้ะเจ้าคิดเหลอยู่ตรงนี้คิดเหล นอนอะไรกลางถนนฮะ โอ้ย เห็ดของเรา ได้แอะแยะแต่ก็ภูมิใจเนาะพี่น้องภูมิใจในดอกนี้แหละ หนักอึ้งเลย ยังไงก็เขาก็มาแล้วเนาะ สำหรับเห็ดที่เราเพาะ ในป่าธรรมชาติจ้ะ เดี๋ยวคนเอาพวกนี้ก็โอ้มีกลิ่น กลิ่นเชื้อเห็ดจ้ะ เอาออกก่อนเอาออกก่อน ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า <laughs> ความดีนี่ขายดีจริงๆ มาแล้วจริงๆจ้ะฝนมืดมาแล้วพี่น้องจ้ะ <laughs> มีคนอยู่หน้าต่างนี่ <laughs> เป็นห่วงเป็นห่วงเพราะว่าป่าคุณแรมโบ้เป็นป่าป่าปิดนะคะ ป่าปิดก็คือป่าที่ไม่มีรถลาวิ่งผ่านไม่มีผู้คนแค่ก็เป็นห่วงจ้ะ แอนสกริง โอ้ย หยังเนี่ยหยังเนี่ยฮะ อย่าถักสวิเก เยตฟีนแกบอกว่าสวยมาก ฮะคิเลขึ้นบ้านแล้วครับ Jag ska gå in älskling tack så mycket จะเข้าบ้านแล้วขอบคุณมาก ก่อนเข้าบ้านมาชมดอกไม้สวยๆกันก่อนจ้าดอกแอตเตอร์กำลัง บานเป็นสีม่วงเลยพี่น้องหืม ดูค่ะ สวยมากเลยชื่นใจชื่นใจ จะมีดอกขึ้นมาใน อีกเยอะเลยเพราะว่าตุมๆอยู่นี่นะคะอีกไม่นานจะมองเห็นแต่สีม่วงเต็มไปหมดละจ้ะ <laughs> ตอนนี้เย็นจมูกยับเลยค่ะ ให้หนาว แบ่งปันความสุขสดชื่นถึงพี่น้องที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามขึ้นไปฟินๆในป่าแล้วก็ได้เก็บเห็ดที่เราเพาะไว้นะไม่มากแต่มันก็ภูมิใจ ที่เราทำมันได้สำเร็จนะคะ มันจะมามากมาน้อยมันขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศของแต่ละปีนะพี่น้องนะ <laughs> ดูพี่น้อง ทั้งลูกทั้งพ่อรอ เอ้ยมีความสุขอยู่กับพวกเขานี่แหละไปลูกเข้าบ้าน เออรู้จังเลย น้าหนูพวงวงอุปะบอกแสนรู้จังนี่แม่นก ชนกนันแม่แมวชลบุรีอ่านาดา นาดานันทโสถามหาอยู่นะ น้าเอหลงสมบูรณ์ของหนู ฉายาแมวยักษ์แมวยักษ์เอ้ย อากาศปรวนแปรเป็นอย่างมากจ้ะเดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดดเดี๋ยวมืดเดี๋ยวครึ้มนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงทุกท่านนะคะ จากก่อนจะปิดคลิปก็มาชมดอกไม้ของเราก่อนค่ะตอนนี้มองไม่เห็นใบเลยค่ะ นี่มีแต่ดอก และหลายท่านถามมาว่าใส่อะไร <laughs> ไม่ได้ใส่อะไรค่ะ ใส่ใจเขาอย่างเดียวจะทักทายพูดคุยกับเขาทุกวันนะคะ โชว์ความสวยให้ เอฟ ซี ดูทุกคลิปเลยนะคะตามด้วยนี้ด้วยค่ะ ดอกเต็มเลยนี่ค่ะ ดอกไม้ของคุณย่าก็ยังเบ่งบานอยู่นะคะดอกชบาจ้ะ ค่ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ อ่ะผักแพรวค่ะผักแพรว <laughs> ภูมิใจในผักแพรวมาก